ยากมากเลยอะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้โซดามากินอยู่ที่ไนโตรเจนมันคือไอติมนะกวางเนาะที่แบบว่าใช้ไนโตรเจนมันแบบมีควันควันอยู่ตรงนั้นเห็นไหม เห็นควันควันไหม
ในรู้จะหมดแล้ว
ควัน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  แต่อยากจะบอกว่าไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้ายเพราะว่าคนเยอะมากมันเป็นแบบคือถ้ามาเอ็มควอเทียมันจะมีของบางอย่างที่ควรจะมากินคืออยู่มีประมาณกี่ร้านนะ
10 ล้าน
10 ร้านแล้วก็จะมีพวกปีแอร์มีแบบว่าไก่ทอดมีอะไรเงี้ย
นะ
แล้วหนึ่งในนั้นก็เป็นร้านนี้
เฮียโบบอกเย็นมาก
แล้วซึ่งคือโซดาก็มาต่อกันแล้วก็กะว่าจะกินหลายอันรอนานมากอุ้ย แต่
อืม
อะไร แต่ได้แค่อันเดียวคือโชคร้ายตรงที่ได้แค่อันเดียวแต่โชคดีตรงที่เป็นถ้วยสุดท้ายที่ได้
แล้วเป็น signature
แล้วทำไมเพื่อนหน้าและเป็นอันนี้คือเป็นรสเป็นเลมอนเลยเนาะเลมอนเป็น signature คือมาที่นี่ก็ต้องสั่งเดี๋ยวจะชิมให้ดูข้างบนจะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบเดี๋ยวชิมข้างบนก่อน
โอ้โหมีคุกกี้ด้วยนะคน
เป็นเหมือน เป็นคุกกี้แล้วก็เป็นเหมือนวิปครีมเบาๆ
นี่คือครีมข้างบนใช่ไหม
ข้างบนส่วนไอติม โทรศัพท์ธดากวางรับเลย นี่ไอติม
อุ้ย
ไนโตรเจน เย็นเฉียบเลย ตอนนี้หมดแล้วเขาต้องรออีก2
เออ
ชั่วโมงถึงจะได้หรืออะไรทั้งอย่างพี่บอสกิน
อืมก็นี่กี่โมงแล้ววะ
อร่อยดีอ่ะ คือมันจะมีหลายรสมากๆแต่ว่าแนะนำเป็น ตัวนี้เลมอน มันจะออกแบบว่า
เออ
หอมๆเปรี้ยวๆเบาๆอร่อยดี
เออ
คือเอ็มควอเทียสดามาครั้งแรกคนเยอะมากทุกคนคนเยอะมากๆแล้วก็ของกินเยอะมากๆไทยากิก็อยู่ที่นี่ อร่อยดีนะฟังเนาะปกติโซดาไม่ชอบลูกเปรี้ยวนะแต่ว่าอันนี้แบบโอเคอะ
เปรี้ยวๆดี
พี่น้ำเหรอ
น้องเบียร์
อืม เอออาจจะพาเดินข้างหน้าหน่อยให้ดูกวางกินก่อน กวางกลัวมาก
อุ้ย
มันก็อร่อยดีนะ ถ้วยเท่าไหร่เฮียโบ๊ท ถ้วยเท่าไหร่
ร้อยเท่าไหร่วะ100 กว่าบาท
ถ้วยละ100 กว่าบาท
นี่คือไซส์ใหญ่
นี่คือไซส์ใหญ่มันมี2 ราคาเดี๋ยวโซดาจะพาไปดู
149กับ179
เดี๋ยวจะพาไปดูข้างหน้าแป๊บหนึ่ง เห็นควันควันไหมตรงนั้นนะมันจะเป็นควันควัน เห็นไหมตอนนี้ไนโตรเจนหมดต้องรออีก2 ชั่วโมง
เย็นหมดแล้วค่ะ
โอเค
คือไว้มาอีก2 ชั่วโมงดีกว่าค่ะ ไม่แน่ใจอะคือ ใช่ ขอโทษด้วยนะคะ
บอกแล้วว่าหมดแล้วดีมากเลยที่เราได้ โอ้ยชีวิต เห็นไหมรสชาติ อร่อยดีข้างบนเป็นแบบว่าเป็นวิปครีมแต่วิปครีมแบบเนื้อหนาๆหน่อยเนาะไม่แบบนุ่มอ่ะ
แต่จริงมันก็เก๋ๆดีนะ เปรี้ยวๆเก๋
เปรี้ยวๆอร่อยดี เหมือน โรยด้วยคุกกี้ กวางทำไมพี่น้ำเงียบเลย
ๆน้องเบียร์อ๋อเออ
อร่อยดี นี่ จริงๆจะลองรสช็อกโกแลตอีกอันหนึ่งเนาะแต่ว่า
ใช่
วานิลาด้วย vanilla bean แต่ว่ามันหมดอะ ได้แค่นี้ เดี๋ยวเราจะไปกินอะไรต่อนะ
ยังไม่รู้เลย
ซื้อพี่แอร์มาแล้ว เดี๋ยวรีวิวให้ดู มัน ไม่รู้ว่าราคาจำราคาไม่ได้ แต่ว่า มันจะมีกล่อง12 ชิ้น7 ชิ้น กวางกินติมอีกดิ อยากกินไก่นะ แต่ว่ามันคนเยอะนะกวางเนาะ
เยอะมากอ่ะ
ไก่ทอดคนเยอะมาก แล้วตะกี้มันมีไอติมอีกอันหนึ่งเนาะเราก็ไปเราก็กะว่าจะไปกินหมดแล้ว
หมดเลยอ่ะ
ตามลายแทงมาแต่ว่า ฟินมาก มารีวิวให้ดูประมาณนี้ใครผ่านมาเอ็มควอเทียก็ลองได้ อันนี้ร้านอะไรอยู่บน
ล่างไหม
มันอยู่ตรงโซนของกินเลยอะค่ะ
ชั้นล่างสุดอะชั้นใต้ดิน
ชั้นล่างสุดใต้ดิน
โอ้ตรงเนี้ยโซนเนี้ยแบบ1 ใน 10เหมือนจะครบหมดเลยนะ
ใช่ตรง
อยู่ในนี้หมดเลย
1 ใน 10ที่เป็นโซนของกินที่ควรมาอยู่ตรงแถวนี้หมดเลย
ที่เขาแนะนำอ่ะ
เออ ยังไงก็ลองมาเดินแล้วกันนะจ๊ะข้างล่าง เดี๋ยวนี้ไปละบ๊ายบาย